นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบๆกันมาก็ขอโอกาสต่อพระอาจารย์นิวัฒน์และพระภิกษุ และขอเจริญพรกับพวกเราทุกคน วันนี้ก็เป็น วันพระที่สามสิบเอ็ดเนาะ ตุลา ก็วันนี้ก็ตามภาษา ของผู้สูงอายุชอบเล่าเรื่องเก่า ก็จะเอาเรื่องเก่าเล่า มันเวลาพูดถึงเรื่องเก่าๆแล้วมัน มันมันมีอรรถรส ในความรู้สึกดี ดังนั้นก็วันนี้ จะ มาเล่าเรื่อง ของการ ของตนเองเนาะในในพรรษาแรก ในพรรษาแรกที่ไป อยู่กับพระอาจารย์สมบัติ แล้วก็ไปช่วยงานที่วัดด้วยในพรรษาแรกนี้ครับ ก็มีก็เรื่องทดสอบกำลังใจหลายอย่าง ทีนี้ มันมีอยู่ ช่วงหนึ่ง ซึ่งมา อาตมามามาอยู่กับพระอาจารย์สมบัติได้ประมาณปี แล้วทีนี้มันมีเหตุให้จะต้องกลับไปบ้าน ซึ่งจริงๆแล้วครูบาอาจารย์นั้นท่านดูกำลังใจแล้วท่านไม่อยากให้ไป อาจารย์ท่านดูแล้วบอก แต่มันมีเหตุให้ไปก็ ระวังรักษาใจเอา คนที่แบบอยู่ป่าอยู่ป่าจนเป็นปีอยู่กับวัดไม่ได้ไปไหนเลยอย่างมากก็บิณฑบาตรอบรอบหมู่บ้านเสร็จก็เข้า เข้าวัดก็เดินโยกมนั่งสมาธิพิจารณาธรรม ไปช่วยงานที่อื่นก็อยู่กับงาน อยู่กับชาวบ้านไม่ได้ออกไปไหนเลย ทีนี้มันมีเหตุให้ต้องกลับต้องกลับ ซึ่ง มันเหมือนกับคนที่ไม่เคยไปไหน พอได้ออกเนี่ย ตามันก็สอดส่องไปเรื่อยมองโน่นมองนี่ไป แต่ว่าขณะที่มองไปเนี่ย มันเห็นความเป็นความจริงอย่าง ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยยังไม่ได้บวชถามว่าเห็นไหมมันก็เห็นเป็นปกติ แต่ทำไมพอ เราไปบวชแล้วกลับออกไปมองเนี่ย มันกลับมองแล้วมันไม่ไม่ปกติเหมือนเดิม อย่างนั่งรถไปเนี่ยเราก็จะเห็น เห็นการ แย่งกันขึ้นรถลงรถ เห็นคนที่อุ้มลูกมั่งเห็นคนเฒ่าคนแก่ที่หิ้วของพลุงพลัง เห็นถึงคนที่กำลัง เร่งทำมาหากิน แข่งขันกับเวลาขายของขายของอะไรต่างๆก็เห็นมองไปมองไป ใจมันเริ่มค่อยๆสลดสลดลงเรื่อยๆเห็นแล้ว เห็นเด็กเล็กก็ดี เห็นเด็กที่กำลังวิ่งไปวิ่งมาไม่รู้ภาษาก็ดี เห็นคนเฒ่าคนแก่คนโตที่ต้องแข่งขันกันมาหากิน ที่บอกต้องแข่งกับเวลา เห็นแต่ความสับสนวุ่นวาย ยื้อแย่งแข่งขันมันเห็น นี้พอเห็นเนี่ย ใจมันสลดและเกิดความสงสาร เพราะว่าไอ้ตัวเองเนี่ย การไปอยู่อย่างสันโดษอย่างอย่างผู้ประพฤติบัติอยู่แบบผู้เดียว จิตมันค่อนข้างสบาย จนบางทีเนี่ย มันเหมือนกับมีความสุขในการที่ได้อยู่แบบ เมื่อก่อนเนี่ยเราก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันก็ต้องแข่งกับเวลา ต้องรีบตื่นแต่เช้าไปรอรถทำงานบางทีก็ทันบ้างบางทีก็ไม่ทันบ้าง บางทีก็ต้องเหมารถวิ่งตามรถบัสเพื่อไปทำงานบ้างมันก็ทุกข์ สำหรับตัวเองมันก็เห็นว่าเป็นความทุกข์ แต่พอเนี่ย พอเราออกจากออกจากจุดนั้นมา เราเริ่มสัมผัสกับความสุขบ้างแล้ว เราไม่ต้องไปแข่งขันแล้ว ตอนเช้าตื่นมาก็ ทำกิจ ส่วนตัวมาก นั่งสมาธิพิจารณาธรรมเดินจงกรมไป ถึงเวลามีบิณฑบาตก็ ยกมือไหว้บาตร เพราะถ้าไม่มีบาตรอีก เราก็อดตายก็เห็นคุณของบาตร ห่มจีวรก็นึกกราบจีวรที่เราห่ม ว่าถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้เขาก็คงไม่ใส่บาตร นึกกราบพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ถ้ายิ่งไม่มีพระองค์ สงฆ์สาวกก็คงไม่ปรากฏขึ้น เหล่าพุทธบริษัทผู้ขวนขวายในบุญกุศลก็คงไม่ เราได้เห็นสิ่งเหล่านี้ คนเวลาเดินไปบิณฑบาตคนที่ใส่บาตรมาก บางคนก็ มีปัญหามีทุกข์ ใส่แบบไม่ค่อยได้เต็มใจมาก บางคนที่เขายืนรอใส่กันก็มีความสุข พูดคุยกันยาวกระเท้าเย้าแหย่กันทำอะไรมาเอาอะไรใส่คุยกัน มันอยู่แต่สังคมแบบนั้นเป็นปี พอออกมาสัมผัสกับโลกกับความเป็นจริงกับความวุ่นวาย มันเห็นอารมณ์ที่แตกต่าง ใจก็เลยแบบ เริ่มคิดสงสาร แต่พอคิดไปคิดมามันก็เริ่มแบกทุกข์มากขึ้นมากขึ้นในใจ ทุกข์ก็เริ่มปรากฏกับตนเองมากขึ้น เห็นแล้วมันเหมือนว่ายิ่งมองไปทางไหนก็มีแต่ ทุกข์ที่เราแบกอยู่ แบกเพราะอะไรแบกเพราะความสงสาร อยากให้เขาพ้นทุกข์เหมือนเรา อยากให้เขามีความสุขเหมือนเราบ้าง ทำยังไงเนาะคิดไป ขณะคิดไปขณะที่นั่งรถไปก็นั่งคิดไปพิจารณาไปเออ มีอะไรที่เราจะช่วยเขาได้บ้าง มองไปทางนู้นก็ หาอาชีพการงานไหม หาอะไรที่จะทำให้โยมเนี่ยมีความสุขเนาะ ก็คิดสเปะสปะไปเรื่อย จิตก็ฟุ้งปรุงแต่งไปเรื่อยต่างๆนานา กว่าจะรู้สึกตัวได้ก็ รู้อีกทีก็ เรานี้หมดกำลังแล้วนี่ อ๋อเรียกว่าป้อแป้อ่อนแรงแล้ว ก็คิดขนาดนี้ ต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยพูดกับตัวเองว่าเรานี่คิดทั่วโลกทั่วจักรวาลแล้วหาทางออกที่จะแก้ไขทุกข์ให้กับโยม ทำไงเนาะจะให้เขาไม่ต้องมา มาลำบากแบบนี้กัน อยากให้เขาได้เข้ามาปฏิบัติแบบเราบ้าง ในความที่ ต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมันมัน มันโง่ไม่รู้จริงๆยังไม่รู้เท่าทันกิเลสที่มันหลอกลวงเรา เอาความสงสารเป็นเครื่องบังหน้า เอาความทุกข์ที่เราเห็นน่ะ มาเป็นเครื่องหลอกลวงเราให้เรา จิตส่งออกนอก แล้วก็คิดไป แต่ก็โชคดีหน่อยที่ได้ทำครูบาอาจารย์เตือนมาให้มีสติ ก็เลยนึกดูว่า พระองค์บอกแล้วนี่นะว่า กรรมของใครของมัน ตนย่อมเป็นที่พึ่งแห่งตนเท่านั้น ไม่มีใครช่วยเหลือหรือเกื้อกูลอะไรกันได้ บุญกุศลที่แต่ละคนทำก็จะย้อนกลับไปช่วยแต่ละคน นี่มันก็คิดไปคิดมานึกกราบพุทธเจ้า ว่าเราจะสติปัญญาตรงไหนมาช่วยเขา มันก็มีคำมาว่า เราต้องทำตัวเราเอง มันเป็นคำที่แบบโอ้แทงใจดำนะ ที่จุดได้ถูกต้องตอนณตอนนั้นเนี่ยมันเป็นคำที่มันจี้แป๊บเข้ามา เพราะเราทำตัวเราเองให้ดีเถิด เมื่อ เมื่อเราดีเมื่อไหร่เราเป็นเนื้อนาบุญที่ดีเมื่อไหร่ คนที่เขามีโอกาสได้สัมผัสกับเรา ได้ทำบุญกับเรา เขาก็เหมือนว่าเขาลงทุนร้อยหนึ่ง ถ้าเรา มีโอกาสได้เป็นพยบุคคล ผลที่ตอบแทนกลับคืนเขาอาจจะเป็นร้อยล้านพันล้านก็ได้ อย่างที่พระองค์ทรงเปรียบเทียบเนาะว่าทำบุญกับ คนไม่มีศีล บาทหนึ่งได้เท่าไหร่ได้ อาจจะได้คืนแค่ บาทหนึ่งหรือว่าทำคนทุศีลก็อาจจะติดลบ แล้วถ้าทำคนมีศีลนี่อ้าวได้ทำบาทหนึ่งได้ร้อย พระองค์ก็บอกพอทำพระพุทธเจ้านี่ สมมติทำบาทได้พันล้านเนี่ยแต่พอทำเป็นสังฆทานนี่หาที่ประมาณไม่ได้ เออก็ท่านก็เปรียบเทียบให้ฟัง ก็เลยคิดว่า เราคิดจะช่วยผู้อื่น เราช่วยเขาไม่ได้ ไม่สามารถที่จะ ไปกระทำแทนใครได้ ไม่สามารถที่จะทำให้เขาเห็นทุกข์ด้วยตัวเองได้ พอเรามา คิดถึงสิ่งที่เราจะกระทำและผลที่เราจะได้รับ มันกลับจบที่ตัวเองได้ง่ายกว่าบอก บอกบางทีบางคนครับเขาจะมองนะอย่างคนที่เขาเรียนจบสูงเขาจะมองว่าพวกปฏิบัติเป็นพวกที่เห็นแก่ตัว สร้างแต่ความสุขให้ตัวเองไม่นึกถึงใคร ไม่นึกถึงคนรอบข้าง อย่างบางคนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยทำมาหาเจอ อย่างด็อกเตอร์เนี่ยพวกจบด็อกเตอร์มีความรู้สูงๆปริญญาเอกหลายๆใบ ขนาดพระเจ้าก็ยังประณามเลยว่า บอกเป็นผมผมไม่ทำหรอกทิ้งครอบครัว พระเจ้าจะมีดีอะไรขนาดครอบครัวตัวเองยังดูแลรักษาไม่ได้ จะไปดูแลรักษาใครจะไปช่วยเหลือใครได้ ยังไม่สามารถทำให้ครอบครัวตัวเองเนี่ยพ้นทุกข์ได้ แต่ตอนหลังเห็นไหมเขาอันนี้ว่าเขาทำความเข้าใจเข้าใจไม่จบ แต่พอพระองค์บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ สามารถที่จะโปรดคนได้อีกมากมาย อริยญาตินี่ แม้แต่ลูกตัวเองก็ยังต้องโปรด ได้บรรลุธรรมกันตามไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่ ทีนี้คนเรามองก็มองจากมุมมองของตนเองและความคิดของตนเองเป็นหลัก แล้วก็เอาความคิดตัวเองเปรียบเทียบกับความคิดของผู้อื่น ซึ่ง บางทีนั้นห่างไกลจากความคิดของผู้อื่นมาก เพราะตอนนั้นพอคิดพิจารณาสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยมันเห็นว่าการจะจบ ปัญหาตรงนี้ได้ที่เกิดกับใจตนเองณตอนนี้ได้มีอย่างเดียว คือ เร่งกระทำตนที่ดี ทำตนให้เป็นเนื้อนาบุญที่ดีให้เขา อย่างน้อยเราพอเรามีความสุข เรายิ้มเดินเราเดินไปไหนก็มีแต่อารมณ์ที่มีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใส ใครเห็นใครสัมผัสเขาก็พลอยมีความสุขไปด้วย ถึงบางคนนั่นเนี่ยถามอ๋อทำไมอาจารย์ยิ้มนักนะ ยิ้มเก่งจังยิ้มเรื่อยเลยบอกเอ้า คนมันไม่มีทุกข์มันมีความสุขมันก็ยิ้ม บอกเออ พอเราเดินยิ้มไปคนเห็นเขาก็พอมีความสุขไปด้วย ก็หวังจะถึงว่าวัน เราก็เดินเราไปเราก็มีความสุขเราไป คนที่สัมผัสรับรู้ เขาก็อยากคงอยากจะมีความสุขแบบเราบ้าง อยากที่จะปล่อยปละละวางบ้าง อยากที่จะคลายความยึดมั่นบ้าง หรือมั่นบ้าง ตามลำดับไป สักวันหนึ่งเขาก็คงเข้ามาถึงณจุด มีความใฝ่ฝันที่อยากจะ เข้าถึงซึ่งพระนิพพาน พวกเราทุกคนที่นั่งตรงนี้ สิ่งที่ต้องการเหมือนกันคือการพ้นทุกข์ ไม่มีใครหรอกที่อยากโอ้ฉันอยากเกิดมาฉันก็มีแต่ความทุกข์ฉันชอบ ฉันพอใจเลยฉันอยากทุกข์มากเลย ก็คงไม่มีใครคิดแบบ น้อยคนนะ ถ้าคิดก็มีแต่คิดที่อยาก อยากจะลองดูอยากจะว่าจริงๆแล้วพระเจ้าสอนนั้นจริง ก็ลองได้ ลองทุกข์ด้วยตัวเองทุกข์ให้พอ ฉันไม่มีครอบครัวก็มีลองมีครอบครัวดู ใครไม่เคยมีสิ่งใดก็ลองมีสิ่งนั้น ก็จะรู้ว่าความทุกข์มันเป็น อย่างนั้นมานี่บอก เมื่อก่อนบวชนี่คิดจังเลย นี่ มันเหมือน ก่อนตัดสินใจ มันมานั่งมองดูนะ ว่าเราจะเอาอย่างไรบ้างกับชีวิต ก่อนเจอพระอาจารย์สมบัติ มันคิดไม่ออกเหมือนกันคิดไม่ตกเหมือนกันว่าเราจะเดินยังไง แล้วก็มองว่า ตัวเราเองนะ <coughs> ที่ครอบครัวมันอยากมีก็อยากมี มันก็เหมือนคนทั้งโลกทั่วไปก็อยากพอมี เรียนจบมีงานมีการเสร็จ มันก็พอมีเงินมีทองมันก็คิดอยากมีครอบครัว อยากมีภาระอยากมีอะไรที่มาทำให้ตัวเองรู้ว่าโอ้เรามีหน้าที่เลยที่ต้องทำไม่ใช่คนที่หลากลอยนะ ก็เลยบอกโอ้ถ้ามันมีครอบครัวเนี่ยเราจะ เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ก็เลยคิดแบบ ทีนี้พอ พอคิดไปคิดมาเออ เอ๊ะ แล้วคนที่เขามีแบบเนี้ยเขาสุขหรือเขาทุกข์ ก็มองไปที่พ่อ แม่แล้วก็ดี พี่น้องแล้วก็ดี ลุงป้าน้าอาต่างๆเออเขาก็มีเหมือนกันเป็นเหมือนกันเนี่ย แต่จุดหมายปลายทางเขาเป็นยังไง อ๋อ เขาก็ทำไปเลี้ยงไปดูแล จน <coughs> จนแก่จนเฒ่า สุดท้ายพอตาย แม้แต่เงินบาทหนึ่งที่ยัดใส่ปากก็ไปไม่ได้ ร่างกายที่ตัวเองรักทนุถนอมนักหนา หากินเรียกว่าหาปนเปื้อมันสามมื้อ สิ่งที่กินเข้าไปก็สิ่ง มันก็ยังไม่สามารถที่จะ ประคับประคองให้มันไม่เสื่อมได้ สุดท้ายมันก็ต้องเสื่อมต้องแตกสลาย บางทีก็ ก่อนแตกสลายก็ป่วยนั่นป่วยนี่เป็นโรคนั้นโรคนี้ ยิ่งทุกข์หนักก็อีก ใจที่ ไม่เคยยอมรับความจริงในในความเสื่อม ก็เป็นทุกข์หนักเข้าอีกต่อ มันก็เลยมองว่า หาทางแล้ว ทางอื่นมันมีไหม หนทางที่มัน ไม่เหมือนอย่างนี้ ไม่เป็นเหมือนกับคนทั่วไปมันพอมีบ้างไหม ก็เลยเห็นว่า มันมีอยู่องค์ที่ท่านสั่งสอนผู้อื่นจนบรรลุธรรมตามได้ จนเขามีความสุขต่างๆกัน ก็องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็มองว่า มีทางเลือกอีกทางนึง ที่แตกต่างออก ก็เหลือแต่ตัวแค่ตัวเราเราจะเอาไม่เราจะเดินหรือไม่เดิน เราจะตัดสินใจยังไง ตอนนั้นนี่บอก มันก็ก้ำกึ่งก้ำกึ่ง เพราะอะไร เราไม่รู้แล้วว่าเราเดินอ่ะแล้วเราจะรอดไหม ถ้าเราตัดสินใจที่จะแตกแหวกแนวจากผู้อื่น เราจะไปรอด เราจะถึงซึ่ง มรรคผลนิพพานหรือว่าการพ้นทุกข์จริงหรือเปล่า เพราะว่าพระอรหันต์ มีจริง และเราจะรู้จักได้ไงว่าไหนเป็นพระอรหันต์ และพระอรหันต์ก็มีอารมณ์แบบนี้ เรารู้หรือว่ามันเป็นยังไง มันก็เลยคิด ในวันตัดสินใจได้ไม่เด็ดขาด ตัวเองก็เกือบสามสิบตอนนั้น ก็คิดว่าโอ้อย่าให้เกินสามสิบแล้ว ถ้าเกินสามสิบนี่คงเดินจงกรมไม่ไหวแล้ว คงนั่งภาวนาสู้เขาไม่ได้นะคงไม่มีเวลาที่จะมา เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา บอกยังไงคุณต้องเอาให้ได้สามสิบนี่ต้องตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเอาทั้งโลกก็จะได้ลุยเก็บเงินเก็บทองสร้างครอบครัว แต่เกินนั้นเดี๋ยวก็ ไม่มีแรงเก็บเงินเก็บทอง แต่จะปฏิบัติธรรมเอาก็เอาจะได้มีแรงเดินจงกรม นั่งสมาธิ ตอนนั้นคิดแบบนั้น ก็เลย ศึกษาหาครูบาอาจารย์ จนมีโอกาสได้เจอ ครูบาอาจารย์ที่ตรงจริต เช่นพระอาจารย์สมบัติ อย่างหลวงพ่อวิชา อาตมามีครูบาอาจารย์ แต่ ที่โอกาสจะได้ทักถามเนี่ยมีไม่มาก แต่ครูบาอาจารย์ที่เคารพรัก ให้ความเคารพศรัทธาเยอะ เพราะท่านเป็นเป็นแนวเรียกว่าเป็นต้นแบบในการปฏิบัติ เพราะงั้นเนี่ย สิ่งเหล่านั้นมันมาจบ สิ่งที่เห็นสิ่งที่อยากช่วยเหลือคนมันมาจบแค่ว่า เมื่อใดก็แต่ เมื่อใดก็ตามถ้าเราทำตนเอง ให้พ้นทุกข์ได้เป็นตัวอย่างให้แก่บุคคลอื่นได้ จน บุคคลเหล่านั้นมีบุญวาสนาบารมีเพียงพอ เขาก็จะสนใจและยินดีในการปฏิบัติเอง ทีนี้แต่ละคนน่ะ กว่าจะถึงจุดนั้นได้มันต้องผ่านหลาย การยินดีให้ทานการรักษาศีล การฝึกสมาธิ ถ้าตราบใดสิ่งเหล่านั้นไม่มีแม้แต่คุณ ยังไม่ค่อยยินดีในการทำเลยโอกาสที่จะถึงจุดนั้นมันก็ยากแสดงว่าปูพื้นฐานมายังไม่เพียงพอ ขณะอาตมาเองเด็กๆนี่ให้ใส่บาตรนี่ยังไม่เอาเลยพอเห็นเด็กๆเดี๋ยวนี้ก็เออเขาใส่บาตรกันมา ถึงได้รู้สึกชอบ ชอบอยากมีขนมมีอะไรไปให้ เพราะว่า มันเป็นหนทางก้าวการสร้างบุญบารมี เมื่อวันหนึ่งที่เขา ห่างเหินไปแต่ว่าบุญกุศลเหล่านี้ มันจะช่วยเหลือเขาประคับประคองเขาเข้ามาสู่เส้นทาง หลายคนก็ พอได้เดินได้ได้กระทำต่างๆแล้วจนสามารถที่จะพบกับความสุขด้วยตนเองได้แล้ว ก็สามารถทำตนเองได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าอาจจะยาวไป แต่ก็เป็นเรื่องเล่าอยากสืบทอดอยากบอกต่อว่าการปฏิบัตินั้น <coughs> มันมีด่านและอุปสรรคมากมาย ที่จะ เข้ามารบกวนจิตใจเรา เมื่อใดก็แล้วแต่ที่เรา หลงไหลไปกับความคิดนึกปรุงแต่ง เราก็จะเจอปัญหาด้วยตนเอง ถ้าโชคดีเราก็จะเห็นทางออก ในปัญหาเรานั้นแต่ถ้าโชคร้าย ปัญหาเหล่านั้นก็จะ ดึงลากและฉุดรั้งเรา ให้หยุดความเจริญก้าวหน้า เพราะฉะนั้นอย่าใช้ชีวิตกันอย่างประมาทอย่าอย่าไปได้ประมาท ถ้าใช้ชีวิตอย่างประมาทพวกเราก็จะ ไม่สามารถที่จะพ้นทุกข์ได้ เรียนรู้และศึกษาความจริง สิ่งเรียกว่า พระไตรปิฎกอยู่ที่ตัวเราทุกคนแล้ว มันมีอยู่ในตัวเรา ความเกิดแก่เจ็บตายก็มี ความเป็นทุกข์ไม่เที่ยงเป็นอนัตตาก็อยู่ที่ตัวเรา ไม่ได้อยู่ที่ใคร ไม่ได้อยู่วัตถุสิ่งของใด มันปรากฏที่ตัวเราเพราะงั้น ก็ ใช้ความไม่ประมาทเหล่านั้นดูแล กายเราให้ดีดูแลใจเราให้ดี เพื่อวันหนึ่งในวันข้างหน้า เราจะเป็นผู้พ้นทุกข์อย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัม สัมพุทธเจ้าก็ขอท้ายที่สุดนี้ขอพวกเรานั้น จงเป็นผู้มีความสุขความเจริญมีความก้าวหน้าทั้งทางโลกและทางธรรม ธรรมใดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้แล้ว ก็ขอให้พวกเรานั้น ได้เข้าถึงซึ่งธรรมเหล่านั้นโดยง่ายโดยไว